เป็นลูกทุ่งหมอลำหญิงรุ่นใหญ่นะคะที่ไฟทำงานยังแรงอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าหากนับผลงานเพลงแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ก็ขยันออกเพลงใหม่สม่ำเสมอนะคะไม่เคยทิ้งช่วงเกินสองปีค่ะแถมยังจัดเต็มมาเป็นอัลบั้มไม่ได้มาเป็นซิงเกิลเท่านั้นแต่เรื่องหนึ่งค่ะที่ศิลปินวัยห้าสิบสี่ปียังต้องสู้หนักคือทำเพลงใหม่ออกมาเนี่ยยังไงก็ไม่นิยมเท่ากับผลงานเก่าๆค่ะที่ติดหูคนฟังมากกว่านะคะ แม้จะพยายามตามให้ทันโซเชียลเช่นการแต่งเพลงอิงกับกระแสออนไลน์เปิดแฟนเพจ Facebook แล้วก็ Instagram สื่อสารกับแฟนๆ รวมถึงการงัดกลยุทธ์ พี อาร์ ค่ะชิงพื้นที่สื่อมาใช้ด้วยการชี้แจงข่าวการวางไมค์ในงานเปิดตัวธุรกิจของตัวเองแต่ก็ดูจะไม่ส่งผลมาถึงผลงานเพลงใหม่นะคะ สะท้อนทิศทางของวงการเพลงลูกทุ่งยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะที่มีโลกโซเชียลเป็นตัวกำหนดความดังถ้าไม่ปังในโลกออนไลน์ก็อาจจะกระทบกับงานจ้างอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยแม่นางสิริพรตัดสินใจเลิกทำวงดนตรีของตัวเองมาได้แปดปีแล้วเพราะว่าสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวเนื่องจากต้องแบกรับค่าทีมงานเครื่องดนตรีแบบเต็มวงก็ไม่คุ้มกับงานแสดงที่ลดน้อยลงนะคะ อีกทั้งยุคนี้มีนักร้องใหม่ๆเข้ามาเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดด้วยค่ะ
น้อง
เวลามีคนมาจ้างเราไปเราทำให้ดีที่สุด
น้องชมวิวด้วยนะคะ
มันก็
หลานสาวของพี่นางนะคะ
ของเก่าของใหม่ อ่าเหมือนเราจะใส่เสื้อใหม่
เดี๋ยวลงไปรับรางวัลที่พ่อโก้นะคะ
ดูแล้วก็ดูดีเหมือนนักร้องใหม่เขาก็อยากรู้ร้องใหม่บ้างเสียงเรามันมานานแล้ว
พ่อโก้มอบรางวัลให้หลานสาวด้วยค่ะนะคะ
<coughs> ถ้าบุญเรายังมีในการเป็นทำบุญมาทางนี้
คิดต่อไปนี้เป็นศิลปินหนุ่มรูปหล่อนะคะ
คนก็ยังชื่นชมอยู่ อาจจะไม่เฟื่องฟูเหมือนแต่ก่อน
รูปหล่อและมีชื่อเสียงโด่งดังมากในตอนนี้นะคะ
เพราะเด็กรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานก็เกิดขึ้นมาเยอะ
ตอนนี้พร้อมหรือยังคะที่จะพบกับเต๋าภูศิลป์
ขึ้นมาอย่าไปยึดติด ทำให้ดีที่สุด
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้
ส่วนทางกับลูกทุ่งรุ่นใหม่นะคะที่หากสร้างปรากฏการณ์จับโลกออนไลน์ได้อยู่หมัดต่อให้มีเพลงดังแค่เพลงเดียวค่ะแต่ว่าผ่านไปกี่ปีก็ยังมีงานจ้างต่อเนื่องยิ่งใครอายุยังไม่มากแล้วก็ไม่เคยหายจากพื้นที่สื่อก็ยืดอายุการทำงานออกไปได้อีกมากค่ะ
เอาผัวไปเถิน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 
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะตีโจทย์ยุคออนไลน์แตกจึงทำให้จำเป็นต้องเลือกว่าจะไปต่ออย่างไรอย่างเช่นลำยองหนองหินห่าวคนนี้นะคะที่จริงแล้วเนี่ยก็มีเพลงดังอยู่ในออนไลน์และส่วนตัวก็มีพื้นที่ข่าวให้แฟนๆได้ติดตามเสมอ แต่เนื่องจากอยู่ภายใต้สังกัดค่ายเพลงที่ทิศทางการโปรโมทและการตลาดออนไลน์ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ ก็ทำให้นักร้องวัย สามสิบแปด ปีเริ่มมองหาทางเลือกสำรองที่ไม่ใช่งานเพลงและงานแสดงเตรียมเอาไว้ด้วยค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้นะก็จะบอกไม่กากเมืองเดี๋ยวผัวไปเถิ
ให้มันเบิดแนวสังสาร
พออายุเยอะมาก
และดูแลเขาให้
เริ่มรู้สึกเหนื่อย ก็เริ่มมาวางแผนแล้วตอนนี้ก็เริ่ม
จะฝากในเด้อ
เริ่มสร้างเด็ก เด็กลูกศิษย์ขึ้นมา
ฝากบอกเขานำคัน
ลูกศิษย์ขึ้นมาแล้วก็เริ่มมาทำธุรกิจตัวเอง ขายพิณขายแคนขายโหวดเครื่องดนตรีอีสาน เพราะตัวเองคลุกคลีอยู่กับพวกวงโปงลางอะไรอย่างนี้ด้วย
เป็นส่วนเกินเขาเหมือนทุกครา คนนอกสายตาใครจะมาแยแส
นอกจากต้องปรับตัวให้ทันยุคลูกทุ่งดิจิทัลนะคะ ผลกระทบใหญ่ที่คนลูกทุ่งเผชิญกันทั่วหน้าก็คือปัญหาเศรษฐกิจไม่ดีค่ะ ก็ทำพีทกระทบค่าตัวด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นนักร้องขวัญใจ แอล จี บี ที มนต์สิทธิ์คำสร้อย ก็เล่าว่าโดนลดค่าตัวแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยจ้าง เจ็ดหมื่น เดี๋ยวนี้จ้าง สามหมื่น ก็ยอมไปแล้วค่ะ แสดงให้เห็นถึงภาพกว้างๆของวงการลูกทุ่งยุค สี่จุดศูนย์ ที่การจะอยู่ให้รอดด้วยผลงานและตัวตนไม่ง่ายเลยค่ะ
เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้